คุณผู้ชมครับมางาน BAV 2025 ครั้งที่ 2 นะครับ ห้องที่จะต้องไม่พลาดก็คือ 1145 ชั้น 11 นะครับ ผมบอกไว้เลยว่า Klipschorn ตัว AK7 ตรงนี้นะครับ ให้เสียงที่ไม่เหมือน Klipschorn ตัวใดๆที่ผ่านมา อันนี้คือเป็น Klipschorn ยุคใหม่นะ แล้วก็เมื่อ อ่ะคุณตีคนจะพูดดีไม่ใช่พี่
ครับ <laughs> ก็คือ Klipschorn ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงแบบวินเทจนะคือตั้งแต่ทรงยุคดั้งเดิมจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นลำโพงทรงเดิมอยู่แต่เพียงแค่
ใช่ครับ ครับ ครับ
พัฒนา driver
พัฒนาขึ้นใช่ครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่ายังคงความขับง่ายเหมือนเดิมนะครับซึ่งให้เสียงที่เป็นธรรมชาติมากๆ
ครับ ครับ
ใกล้เคียงคอนเสิร์ตนะเวลาเราฟังหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เสียงสะอาดมากนะครับแล้วก็เบสสวย
ฮะ ครับ
นะครับไม่มีการรบกวนนะในย่านอื่นนะครับ
แล้ว อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ตัว
ครับ
Klipschorn ออกงานใช่ไหมครับ
ตัว Klipschorn ใช่ครับเป็นครั้งแรกเลยครับ
แล้วก็มาจับกับแอมลอด
จับกับแอมหลอดของKA Audio นะครับเป็น
ครับ
Czech Republic นะครับซึ่ง คนผลิตหลอดนะครับ
ครับ
ของบริษัทนี้นะเป็นระดับตำนาน
ฮะ ใช่ใช่
นะครับดังไปทั่วโลกนะครับตัวนี้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือฝั่งอนาล็อกและฝั่งสตรีมมิ่ง
ครับผมนะฮะ อนาล็อก อ่า
นะซึ่งเราจัดตัวเทพๆมางั้นเลยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
turn จาก J.Sikora นะครับโปแลนด์นะ
ครับ อืม
รุ่น Initial นะครับ
ครับ
ใช้หัวเข็ม Hana นะครับแล้วก็ผ่านเข้า pre phono จาก
อืม
Primare นะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นจากประเทศสวีเดนเลยนะครับตัว Primare แล้วก็ฝั่งสตรีมมิ่งนะจะเป็น Lumin นะครับ
ครับ อืม
U2X ตัวท็อปนะครับ Transport นะเข้าตัว
ครับ
DAC Life Harmony DAC นะครับตัวนี้ผ่านตัว
อืม
DDC ซึ่งเป็น D2D
ครับ
นะครับสำหรับ Convert จากตัว USB นะครับเป็น I2S ให้เสียงสะอาดมากยิ่งขึ้น
อ๋อ โอ้ ครับครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ Aurender ตัวนี้ครับ
อันเดอร์ฮะ
ซึ่งออกใหม่ล่าสุดนะเป็น Audiophile เขาบอกเลย
ครับ
Audiophile Grade Switching Network Hub นะตัวนี้นะครับ
ครับ ก็คือ
เสียงดีมาก
system ในห้องนี้เนี่ย
ครับ
ใครยังรักอนาล็อกเราก็มีอนาล็อกให้ฟัง
ครับ ใช่
ใครที่ไปสายสตรีมมิ่งเราก็มีสตรีมมิ่งให้ลองด้วยเพื่อที่จะได้สัมผัสดูว่า
Streaming ใช่ ใช่ครับ
เมื่อเล่นผ่านตัว Klipsch เนี่ยเสียงจะเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
นะครับผมเมื่อกี้เข้ามาแวบๆหนึ่งก็โหแบบ
ครับ
คือมันละมุนนะ
เสียงละเมียดเนียนแล้วก็ฟังสบายฟังได้ทั้งวันนะครับเชิญที่ห้องนี้นะ 1145
ครับ ครับ ได้ครับ 1145 ชั้น 11 นะคุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะฮะมา นี่เป็นการโชว์ครั้งแรกด้วยนะครับที่มีการ
ครับ
matching system อย่างนี้นะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีตัว
ครับ
horn ตัวเล็กๆนะครับที่เคยออกงานเมื่อกลางปี
มีมุมเล็กนะครับ
นะครับมาโชว์ด้วยเช่นกัน
แล้วก็มีพวกสินค้าโปรโมชั่นมีแผ่นเสียงพิเศษอะไรเนี้ยนะครับ
ครับ มีตัวรองของ Audio Version นะครับผม
ใช่ accessory ครับ
นะครับผมนะฮะ1145 ชั้น 11 นะครับมาพูดคุยกับคุณตีได้นะครับผมขอบคุณคุณตีครับสวัสดีครับ
ครับเรียนเชิญครับสวัสดีครับพี่อุ้มสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ